จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครเรื่องคนเหนือคนนะครับจะมีการสปอยและเล่าปมเนื้อหาต่างๆของเรื่องคนเหนือคนนะครับรวมไปถึงการสปอยในตอนจบด้วยต้องขอบอกทุกคนไว้ก่อนเลยละกันว่าคลิปนี้เป็นคลิปสปอยนะครับถ้าใครเนี่ยไม่อยากรู้เรื่องราวของคนเหนือคนก่อนนะครับผมก็สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับผมกดออกไปก่อนเลยด้วยความที่คุณอาจจะรอลุ้นไปกับละครที่จะออกอากาศไปแต่ละวันนะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะเคยไปอ่านในเรื่องย่อตามเว็บไซต์ต่างๆที่เขาเนี่ยลงไว้จนถึงตอนจบแล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงตอนจบของเรื่องนะครับผมโอเคถ้าใครเนี่ยอยากฟังไปฟังพร้อมๆกันเลยครับเรื่องราวของคนเหนือคนนะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวของการปลอมตัวของพระเอกหนุ่มเมคานั่นเองนะเดี๋ยวจะเล่าย้อนไปในอดีตก่อนด้วยความที่ตัวของเมคาเนี่ยเขามีอดีตที่พลัดพรากจากพี่ชายของตัวเองนั่นเองนะครับเมื่อ 25 ปีที่แล้วนะครับผมเป็นวันที่แสนสุขของครอบครัวขององค์อาจนะครับซึ่งเขาเนี่ยไปพักผ่อนที่ริมธารแถบตะเข็บชายแดนครับกับภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าวิภาครับซึ่งวิภาเนี่ยกำลังเลี้ยงลูกน้อยที่มีชื่อว่าคิงครับซึ่งคิงเนี่ยมีอายุเพียงแค่1ขวบเท่านั้นเองนะครับผมยังจำความไม่ได้ยังไม่รู้ภาษาแล้วก็มีคนรับใช้นะครับคอยดูแลลูกชายอีก2คนนั่นคือเคียวกับคมนะครับซึ่งเคียวเนี่ยมีอายุเพียงแค่2ขวบส่วนคมเนี่ยมีอายุ9ปีแล้วในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการพักผ่อนนะครับอยู่ดีก็มีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งนะครับผมพกอาวุธเนี่ยมาเต็มมือเลยแล้วก็มารอบสังหารองอาจนะครับคมเนี่ยพาเคียวน้องชายอายุ2ขวบเนี่ยวิ่งหนีไปตามคำสั่งของพ่อครับส่วนแม่ของเขานะครับคว้าตัวของคิงวัย1ขวบเนี่ยเข้ามาอุ้มแล้วก็พาหนีครับแต่วิภานะครับผมก็วิ่งไปได้ไม่ไกลนะครับก็ถูกคนร้ายนะครับผมสังหารจนตายร่างของเธอเนี่ยได้ทับคิงเอาไว้นะครับแต่ว่าผู้ร้ายเนี่ยมองไม่เห็นคิงและคิดว่าได้สังหารวิภาไปที่เรียบร้อยพวกมันก็เลยไปนะครับที่คอของคิงนะครับผมมีสร้อยพระองค์เล็กเนี่ยห้อยอยู่ตัดไปที่คมนะครับผมลูกชายคนโตนะครับได้อุ้มเคียวแล้วก็วิ่งกระเตงหนีมาซ่อนนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกตามล่าจนเจอตัวนะครับด้วยความที่คมเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตนะครับเลยบอกให้น้องชายเนี่ยหลบซ่อนตัวเอาไว้เงียบๆและได้ฉีกรูปของเขาทั้งคู่ที่ถ่ายด้วยกันนะครับผมเอาไว้เพราะว่าถ้าในภายภาคหน้าเนี่ยเขาได้เจอกันรูปนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาทั้งคู่เนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับและคมเนี่ยก็ได้ตัดสินใจวิ่งล่อไอ้ผู้ร้ายเนี่ยไปนะครับส่วนชายฉกรรจ์พวกนั้นนะครับผมก็วิ่งตามคมไปสุดท้ายเนี่ยก็มีเสียงปืนดังขึ้น 2-3 นัดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้เลยครับผมว่าเด็กทั้ง3คนเนี่ยชะตากรรมเป็นตายร้ายดีอย่างไรสิ่งที่คมจำได้นะครับผมว่าคนที่มาสังหารครอบครัวของเขานะครับคนที่เป็นหัวหน้าทีมนะครับเขาเนี่ยมีขาข้างหนึ่งที่เป็นขาเทียมครับ ฝันร้ายนี้นะยังคอยหลอกหลอนคมเนี่ยมาตลอดระยะเวลา 25 ปีนะและคมเนี่ยได้รับคำบอกเล่าจากตาจุ่นนะครับทำให้เขาเนี่ยเชื่อว่าเคียวน้องชายของเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ส่วนคิงเนี่ยเขาเห็นกับตาว่าแม่เนี่ยอุ้มหนีไปแล้วก็ถูกยิงล้มลงครับคมเนี่ยคิดว่าคิงคงตายไปแล้วคมเนี่ยเลยคิดที่จะตามหาน้องชายที่ชื่อเคียวนะครับซึ่งคมเนี่ยพกรูปครึ่งหนึ่งที่ถูกฉีกเอาไว้เนี่ยติดตัวไว้ตลอดตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับภารกิจของคมเนี่ยที่ได้รับมอบหมายณตอนนี้ก็คือเข้าไปสืบเรื่องในบ้านของกำนันเดชานะครับที่นี่เนี่ยคมได้รับความช่วยเหลือจากเผือกนะครับผมซึ่งเป็นเพื่อนรักที่สนิทกันตอนที่ติดคุกนั่นเองนะเผือกเนี่ยยอมเป็นสายให้กับคมนะครับผมแล้วก็คอยบอกความเคลื่อนไหวของกำนันเดชาและช่วยหาที่ซ่อนของยาเสพติดครับเมคาเนี่ยสืบไปเจอแหล่งที่ขายยานะครับและพบว่ามียาเสพติดกลางเนี่ยหลุดมาขาย 2-3 ถุงแต่คนที่ขายเนี่ยบอกว่ามันส่งมาหลายๆทอดนะครับผมและสุดท้ายเนี่ยก็พบว่าลูกน้องชั้นปลายแถวเป็นคนของเรืองเดชนะครับผมเอามาปล่อยขายเมคาเนี่ยเลยคิดว่าพวกมันเนี่ยก็คงจะขโมยมาจากเจ้านายของมันเนี่ยเลยตัดสินใจนะครับที่จะไปที่โกดังของเรืองเดชเมคาลอบเข้าไปดูโกดังของเรืองเดชครับแต่สิงขอนนะครับผมไหวตัวทันสิงขอนเลยสั่งให้คนเนี่ยไล่ยิงเมคาจนเกือบเสียท่าครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเนตรดาวก็เข้ามาช่วยเมคาเอาไว้ทั้งคู่เนี่ยต้องต่อสู้กับลูกน้องของเรืองเดชนะครับจนหลังชนฝาแต่สุดท้ายพวกของสิงขอนที่มีมากกว่าจนทำให้เมคากับเนตรดาวเนี่ยกำลังจะเสียทีคมนะครับผมเข้ามาช่วยเอาไว้โดยเขาเนี่ยแกล้งเข้าไปปะทะกับเมคาและเนตรดาวและปล่อยให้เขาทั้งคู่เนี่ยหนีไปได้สิงขอนเนี่ยโมโหมากที่คมเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับสิงขอนเนี่ยเลยไม่เอาเรื่องในขณะที่เมคานะครับผมหนีไปได้เนี่ยเขาก็พบว่าตัวเองเนี่ยถูกยิงที่ช่องท้องครับเนตรดาวเนี่ยจึงต้องรีบพาเมคาไปส่งที่โรงพยาบาลในขณะที่เมคาเนี่ยอาการโคม่าอยู่ครับเนตรดาวเนี่ยรู้สึกสงสารและเห็นใจเมคาซึ่งตัวของเนตรดาวนะครับผมเธอเนี่ยได้เคยเปิดกระเป๋าสตางค์ของเมคานะครับผมแล้วก็พบรูปถ่ายวัยเด็กของใครบางคนนะครับที่ถูกฉีกเอาไว้ซึ่งภาพนั้นเนี่ยเป็นภาพของคมตอน9ขวบนะครับผมที่เขาเนี่ยฉีกรูปแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งนั่นเองนะเธอสงสัยแต่ก็ไม่ได้ถามเมคานะครับเพราะว่ากลัวว่าเมคาเนี่ยจะว่าเธอไร้มารยาทที่เธอเนี่ยเคยแอบไปเปิดกระเป๋าสตางค์ของเมคาตัดมาที่อีกหนึ่งคู่นะครับผมแสงฉายกับคิมหันนะครับเริ่มสนิทกันมากขึ้นเมื่อถามถึงพ่อแม่ของคิมหันเนี่ยตะปลิวเลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อ 25 ปีที่แล้วครับตะปลิวเนี่ยยังเป็นหนุ่มและเป็นพรานล่าสัตว์ครับขณะที่เขาเนี่ยล่าสัตว์อยู่ห่างไปบริเวณที่องอาจนะครับผมตั้งแคมป์พอสมควรแกเนี่ยได้ยินเสียงปืนครับแล้วสักพักเนี่ยก็เห็นวิภาอุ้มเด็กคนหนึ่งวิ่งหนีกลุ่มชายฉกรรจ์มาครับและเห็นว่าวิภาเนี่ยถูกยิงล้มลง แล้วพวกมันเนี่ยก็เห็นว่าวิภาตายแล้วก็เลยไปนะครับตะปิวเนี่ยเลยได้เก็บคิมหันมาเลี้ยงนะครับซึ่งคิมหันนั่นก็คือคิงนั่นเองนะครับผมแสงฉายเนี่ยรู้สึกสงสารและก็เห็นใจคิมหันนะครับเขาทั้งคู่เนี่ยเริ่มชอบคอกันมากขึ้นนะคิมหันเลยมอบสร้อยพระเขาเนี่ยที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กนะครับผมเอาไว้ให้คุ้มครองแสงฉายเพื่อเป็นของขวัญว่านี่คือเครื่องยืนยันความรักของเขาทั้งคู่นะครับคิมหันและแสงฉายนะครับผมร่วมมือกันต่อต้านกำนันเกชาเรื่องตัดไม้และคิมหันเนี่ยได้ส่งข่าวไปเปิดโปงกำนันเกชานะครับทำให้กำนันเกชาและภูผานะครับผมต้องคดีแต่ยังใช้เส้นสายเนี่ยหลุดคดีออกมาได้กำนันกับภูผาแค้นมากแล้วก็คิดที่จะสังหารคิมหันครับคมเนี่ยเขาได้รับมอบหมายเนี่ยให้ไปฆ่าเมคาคมพยายามปฏิเสธครับผมแต่ถ้าเขาไม่ทำนะครับสิงขอนเนี่ยจะรับงานนี้เองคมเนี่ยไม่อยากฆ่าคนนะแต่ถึงอย่างไรคมก็ต้องบุกเข้าไปเพื่อฆ่าเมคาครับเขาเนี่ยสร้างฉากนะครับผมว่าเขาเนี่ยสู้เมคาไม่ได้และยอมให้เมคาเนี่ยยิงจนได้รับบาดเจ็บเนตรดาวเนี่ยเข้ามาแล้วก็ไล่ล่าคมไปนะครับเป็นจังหวะที่คมเนี่ยทำกระเป๋าสตางค์ตกเนตรดาวเนี่ยเก็บเอาไว้และเปิดกระเป๋าสตางค์ดูจนเธอเนี่ยได้พบรูปอีกครึ่งหนึ่งที่ถูกฉีกเอาไว้นะครับผมเป็นรูปของเด็กคนหนึ่งซึ่งเด็กในรูปนั่นก็คือเคียวหรือเมคาตอนเด็กนั่นเองนะครับทำให้เนตรดาวเนี่ยเก็บความสงสัยเอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้บอกใครคมเนี่ยหนีไปได้จากการถูกยิงของเมคานะครับผมจนไปพบกับพราวฟ้าครับเธอเนี่ยพาตัวของคมเนี่ยไปรักษาคมพบว่ากระเป๋าสตางค์ของเขาเนี่ยหายไปเขาพยายามคิดว่ามันหายไปตอนไหนพราวฟ้าถามคมพยายามบ่ายเบี่ยงไม่พูดเรื่องจริงครับแต่พราวฟ้าเนี่ยก็ดูออกพราวฟ้าเนี่ยเธอเลยพูดว่าเธอได้ยินเรืองเดชพ่อของเธอเนี่ยสั่งให้ไปฆ่าคนเธอไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพ่อของเธอนะครับและคิดที่จะเตือนพ่ออยากให้เลิกทำสิ่งผิดกฎหมายครับเรืองเดชเนี่ยขึ้นหลังเสือแล้วก็ลงยากครับจะว่าไปเขาเองเนี่ยก็อยากกลับใจมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนอื่นทั่วไปครับแต่เมื่อไหร่ที่เขาลงจากหลังเสือเนี่ยกำนันเกชากับไม้ครับคงไม่ปล่อยเขาไว้แน่ๆเรืองเดชเนี่ยอธิบายกับพราวฟ้าในคืนวันนั้นครับและสิงขอนเนี่ยก็แอบฟังอยู่สิงขอนเนี่ยมีความหลังที่ไม่ดีกับเรืองเดชอยู่แล้วครับซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยตามศักดิ์กันจริงๆเขาไม่ใช่อาหลานกันแท้ๆครับผมเรืองเดชเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อของสิงขอนแต่เขาเนี่ยเคยผิดใจกันครับและพ่อของสิงขอนเนี่ยถูกฆ่าตายอย่างมีเงื่อนงำซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าครับสิงขอนเนี่ยฝังใจเชื่อว่าเรืองเดชเนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลังในการสังหารพ่อของเขาเขาจึงเก็บเอาความแค้นอันนี้เอาไว้นะครับผมและพร้อมที่จะแก้แค้นเรืองเดชอยู่เสมอพราวฟ้าเนี่ยบอกกับคมว่าเธอพูดกับเรืองเดชให้เลิกทำสิ่งผิดกฎหมายครับและเรืองเดชเนี่ยรับปากคมดีใจ และบอกว่าเขาเนี่ยจะคอยปกป้องเรืองเดชเองตอนนี้คมกับพราวฟ้าเนี่ยรักกันอย่างสนิทใจครับเรืองเดชเองก็รู้ครับและคิดว่าจะฝากฝังพราวฟ้าเนี่ยให้กับคมให้คอยดูแลซึ่งเรืองเดชตอนนี้ก็คิดที่จะวางมือครับเนื่องจากเกรงว่าพราวฟ้าเนี่ยจะมีอันตรายซึ่งจะว่าไปเรืองเดชเนี่ยก็ไม่มีคดีอะไรมากมายเท่ากับกำนันเกชาแล้วก็ไม้ครับแต่วันหนึ่งเนี่ยมีคนติดต่อเอายาเสพติดของกลางมาขายให้กับเรืองเดชครับด้วยความโลภเนี่ยเรืองเดชเลยตัดสินใจที่เดินทางไปซื้อเขาพาคมไปด้วยครับแล้วก็ขอให้คมเนี่ยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเขาบอกคมว่างานนี้จะเป็นงานสุดท้ายคมเนี่ยเลยยอมไปด้วยนะครับคิมหันกับแสงฉายนะครับล่อไปตามข่าวโดยที่ไม่มีใครรู้ครับถึงเวลาที่กลุ่มคนลึกลับเนี่ยเอายาเสพติดมาขายนะครับการขายเนี่ยดำเนินไปอย่างราบรื่นคิมหันเก็บภาพไว้ได้ทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานนะครับทำให้คมเนี่ยติดรากแหไปด้วยในขณะที่เนตรดาวนะครับผมยังคงสงสัยอยู่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเมคาเนี่ยเป็นใครครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับทางหน่วยเหนือเนี่ยต้องบอกความจริงว่าเมคาเนี่ยคือคนที่ทางหน่วยเหนือส่งมานะครับและต้องการให้เนตรดาวกับเมคาเนี่ยร่วมมือกันเพราะเมคาบาดเจ็บอยู่อาจจะทำงานนี้คนเดียวไม่ไหวนะครับเป็นจังหวะเดียวกันกับที่สายรายงานมาว่ามีคนติดต่อขายยาเสพติดของกลางให้เรืองเดชเมคากับเนตรดาวครับจึงร่วมมือกันแต่ก่อนที่จะเริ่มงานเนตรดาวเนี่ยเอารูปถ่ายที่เจอในกระเป๋าสตางค์ของคมเอามาให้เมคาครับแล้วก็เอามาต่อกันปรากฏว่ามันต่อกันสนิทครับเมคาจึงสงสัยว่าคมเนี่ยเป็นอะไรกับเขาหรือเปล่าหรือว่าคมจะเป็นพี่ชายของเขานั่นเองคิมหันเนี่ยเอาข้อมูลที่ถ่ายเอาไว้ได้นะครับผมให้กับเนตรดาวเนตรดาวเนี่ยรายงานทางหน่วยเหนือแล้วก็บุกจับเรืองเดชครับแต่เรืองเดชเนี่ยไหวตัวแล้วก็หนีไปได้ครับโดยที่มีคมเนี่ยคอยอารักขาอยู่แต่ยังไม่พ้นครับกำนันเกชากับไม้เนี่ยรับรู้เรื่องราวที่เรืองเดชครอบครองเฮโรอีนไว้คนเดียวครับจึงรวมกันมาไล่ล่าเรืองเดชแต่คมเนี่ยก็ช่วยเอาไว้ได้ครับเรืองเดชเนี่ยไม่พอใจสั่งให้ฆ่าคิมหันครับ
ท่านนายเก็บไอ้คนสองคนนี้ได้ ไอ้เรื่องที่ท่านช่วยชีวิตนายไว้ที่สนามมวยเถื่อนน่ะ ถือว่าเราเจ้ากัน
ใครล่ะครับนาย
เมคา กับไอ้นักข่าวคนนั้น
สิงขอเนี่ยพาพาวฟ้าหนีไปซ่อนตัวไว้โดยที่อ้างว่าเพื่อความปลอดภัยครับส่วนคมเนี่ยเขาได้มาเจอกับเนตรดาวแล้วก็เมคาครับเมคาเนี่ยเอารูปที่ฉีกขาดและต่อกันให้เขาดูคมเนี่ยถึงกับน้ำตาร่วงเลยครับเพราะว่าที่แท้จริงแล้วเมคาคือเคียวน้องชายของเขานั่นเองนะครับสองพี่น้องได้พบกันครับหลังจากที่คมเนี่ยทิ้งเคียวเอาไว้ตาจุ้นเนี่ยก็มาพบกับเคียวเข้าและจึงพาเคียวไปฝากกับพระธุดงค์ครับซึ่งในขณะที่สองพี่น้องเนี่ยกำลังปรับความเข้าใจกันอยู่นะครับผมแสงฉายเนี่ยวิ่งหน้าตาตื่นมานะครับขอความช่วยเหลือบอกว่าคิมหันเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายจากการถูกตามล่าของสิงขอนนะครับทันใดนั้นเองนะครับผมคมเนี่ยได้สังเกตเห็นพระที่ห้อยคอแสงฉายอยู่แล้วก็นึกได้ว่าพระเนี่ยคือพระที่น้องชายของเขาเนี่ยเคยห้อยตอนเด็กๆนะครับคมเนี่ยเลยถามไปว่าเอาพระองค์นี้เนี่ยมาจากไหนแสงฉายบอกว่าคิมหันให้มาที่แท้จริงคิมหันคือคิงน้องชายคนเล็กของเขานะครับเนตรดาวแสงฉายเมคา และคมรีบไปช่วยคิมหันครับแต่ก็ไม่ทันเวลาแล้วสิงขรเนี่ยได้ฆ่าคิมหันไปแล้วครับอ้างว่าเรืองเดชสั่งสิงขรใช้จังหวะนี้นะครับผมจับตัวเนตรดาวนะครับแล้วก็หนีไปคมเสียใจมากนะครับเมคาเนี่ยโทษว่าเป็นความผิดของคมคิมหันถึงได้ตายเมคาเลยจับคมเข้าคุกครับเพราะคมเนี่ยมีความผิดหลายข้อหาคมเข้าใจครับเขาบอกว่าขอไปสะสางเรื่องของเรืองเดชเสียก่อนเมคาไม่ยอมครับทั้งคู่เนี่ยเลยต่อสู้กันในที่สุดคมก็หนีไปได้ครับคมเนี่ยไปหาเรืองเดชและคิดที่จะล้างแค้นแทนคิมหันครับเพราะว่าเขาคิดว่าที่คิมหันตายเนี่ยเป็นคำสั่งของเรืองเดชครับซึ่งในขณะนั้นเองนะครับผมคมเนี่ยได้พบว่าเรืองเดชเนี่ยใส่ขาเทียมอยู่ครับที่แท้จริงแล้วเรืองเดชนะครับเป็นคนที่นำทีมชายฉกรรจ์เนี่ยบุกไปฆ่าครอบครัวของเขานะครับผมในวันนั้นตั้งแต่เขาเป็นเด็กนั่นเองคมเนี่ยเลยบ้าเลือดนะครับผมและบุกไปถล่มเรืองเดชจนกระทั่งสามารถจับเรืองเดชได้กะว่าจะฆ่าครับแต่ว่าเมคาแสงฉายและตาจุนเนี่ยเข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยคมคงมีคดีไปอีกหนึ่งข้อหาครับเรืองเดชสำนึกผิดครับและบอกว่าสิงขรเนี่ยจับพราวฟ้าไปซึ่งที่แท้จริงแล้วครับผมสิงขรเนี่ยคือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นการปล้นยาเสพติดของกลางครับเขาต้องการที่จะทำให้ไม้กำนันเกชาและเรืองเดชเนี่ยผิดใจกันซึ่งก็นั่นเป็นหนึ่งในแผนที่ต้องการที่จะแก้แค้นเรืองเดชด้วยเขาต้องการขึ้นเป็นใหญ่เพียงผู้เดียวครับยาเสพติดทั้งหมดนะครับผมตอนนี้เนี่ยอยู่กับไม้และกำนันเกชาเมคาเนี่ยจึงนำกำลังตำรวจนะครับเข้าไปทลายจนจับกุมไม้และสังหารกำนันเกชาภูผาและลูกน้องได้หมดครับสิงขรเนี่ยรวบรวมคนอยู่ที่ตะเข็บชายแดนครับซ่องสุมคนเนี่ยไว้จำนวนมากซึ่งเขาคิดว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะเป็นใหญ่แล้วคมเนี่ยบุกเข้าไปหวังที่จะกำจัดสิงขรและพาพราวฟ้ากับเนตรดาวออกมานะครับแต่ยังไม่สามารถที่จะช่วยได้เลยเขาเนี่ยก็เสียทีให้กับสิงขรครับเมคาเนี่ยบุกเข้ามาช่วยเขาวางระเบิดถล่มซุ้มของสิงขรและช่วยเนตรดาวกับพราวฟ้าออกมาได้ครับเมคาเนี่ยได้ทำการสังหารเชนเพื่อนรักของสิงขรตายนะครับส่วนสิงขรนะครับผมก็ถูกคมเนี่ยสังหารเรื่องราวทั้งหมดยุติลงนะครับและเรื่องราวในอดีตก็ถูกเปิดเผยนะครับผมว่าตะปลิวครับเป็นคนไปพบคิมหันแล้วก็เลี้ยงดูคิมหันเนี่ยมาตั้งแต่เด็กครับส่วนตาจุนนะครับผมไปพบเมคาและนำไปฝากไว้กับพระธุดงค์ให้เลี้ยงนะครับผมส่วนคมเนี่ยถูกยิงนะครับผมแต่ไม่ตายมีนายทหารประเทศเพื่อนบ้านนำไปเลี้ยงดูซึ่งวันนี้นะครับผมถึงเหตุการณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พี่น้องก็ได้กลับมาพบกันแต่พวกเขาเนี่ยรู้สึกเสียดายครับที่ต้องสูญเสียน้องชายคนสุดท้องไปแต่ปาฏิหาริย์ก็มีจริงครับความจริงปรากฏคิมหันเนี่ยยังไม่ตายครับแสงฉายเนี่ยได้นำตัวคิมหันเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลาและบริจาคเลือดให้กับคิมหันครับสามพี่น้องได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแต่คมเนี่ยมีคดีติดตัวอยู่แล้วเลยต้องรับโทษทุกอย่างนะครับคมเนี่ยเริ่มต้นที่คุกนะครับเขาเนี่ยก็จบลงที่คุกแต่คมก็มีความดีความชอบครับช่วยเหลือราชการจึงติดคุกได้ไม่นานและที่สำคัญพราวฟ้า ยังรอวันที่เขาเนี่ยจะออกมาเพื่อเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันนะครับเรืองเดชนะครับผมถูกตัดสินประหารชีวิตแต่รับสารภาพจึงเหลือโทษจำคุกตลอดชีวิตทรัพย์สินของเขาที่ไม่ได้ถูกยึดนะครับเขาเนี่ยยกให้กับพราวฟ้าแล้วก็คมเนี่ยให้ช่วยดูแลและเป็นตัวแทนเรืองเดชคอยช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ชาวบ้านที่เดือดร้อนครับเป็นการชดเชยความผิดที่เขาเนี่ยเคยทำลงไปส่วนเมฆานะครับก็ลงเอยกับเนตรดาวและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงอย่างมีความสุขนั่นเองอันนี้เป็นการสปอยเนื้อหาตอนจบของเรื่องคนเหนือคนนะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่ตอนจบซะทีเดียวนะครับผมเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันถูกบีบเอาไว้ให้มันจบด้วยความรวดเร็วมันอาจจะเล่นสัก 4-5 EP ก็เป็นได้นะครับก็ใครฟังแล้วเนี่ยก็อย่างเพิ่งคิดว่าฟังตอนจบแล้วไม่ไปดูละครคือไปดูละครมันจะได้รายละเอียดอะไรที่มันมากยิ่งกว่านี้แล้วก็ได้รับอรรถรสของฉากแอคชั่นเนี่ยมากยิ่งกว่านี้นะครับถ้าผมสปอยตรงไหนเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับอยากให้ผมสปอยละครเรื่องอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป